สวัสดีครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการ
สวัสดีครับ
Design Talkative รายการที่จะมา Talkative
กับเรื่องเทนเทนและเรื่องไทยๆนะฮะกับพิธีกรคู่หูดูโอผมอาจารย์แป๋งจอมป่วนปากร้ายใจเหมียวนะฮะ
และผมนะฮะอาจารย์ก๊อฟจอมกวนปากดีสีไม่ตกครับเราทั้งสองคนนะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆไป talk ไปถีบในสถานที่ต่างๆมากมาย
เออวันนี้มาแถวแถวนี้รู้สึกจะคุ้นมากเลยนะอาจารย์ก๊อฟ
นะฮะ คุณมากครับเพราะเราอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่อาจารย์แป๋งนะครับเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ที่นี่เป็นคณบดีนะฮะ
อืม อืม อ๋อเหรอฮะเป็นใหญ่เป็นโตนี่นึกว่าเป็นช้างนะฮะนี่ผมพยายามดูห้องผมอยู่นะฮะ
ครับ อ่ะฮะ แต่เราพามาที่นี่เพราะว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมนะฮะคงเห็นบรรยากาศข้างหลังของเราทั้งหมดนะฮะเพราะว่านี่คือส่วนหนึ่งของห้องเรียนและห้องจัดแสดงงาน
จำไม่ค่อยได้เลย ครับ
โอ้โหน่าสนใจมากอาจารย์แป๋ง
ทำไมห้องเรียนมันสีมันแสบอย่างเงี้ยครับ
คือมันมันสร้างแรงบันดาลใจท่านผู้ชมเรา
อ๋อเหรอฮะ
เราอยากเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆเพราะอยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่าโอ้โหนะฮะบรรยากาศที่ต่างๆนะมันเป็นลักษณะเป็นยังไงบ้างและอยู่ข้างหน้าเรานะฮะเราจะมาดูชวนท่านผู้ชมมา
อืม
Talkative ในเรื่องราวต่างๆนี่มันคืออะไรฮะอาจารย์แปงฮะ
อันนี้คาดว่าเป็นโมเดลของงานปีหนึ่งนะฮะ
โอ้นี่น้องปีหนึ่งทำเหรอฮะ
เอาน้องปีหนึ่งฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมฮะนี่เป็นแบบจำลองผมเชื่อว่าเหมือนเป็นร้านค้าเล็กๆนะฮะ
อ่าก็มีการประยุกต์ใช้ในเรื่องของต้นไม้ในเรื่องของความเป็นสีเขียวเข้ามาอยู่ในตัวอาคารนะฮะซึ่งก็เป็นปรัชญาของคณะสถาปัตยเกษตรตรงนี้นะครับ
นะ ครับ อ่า นี่คือสิ่งสำคัญนะท่านผู้ชมเพราะว่านี่คือแบบจำลองความคิด
ครับผม อืม
ก่อนที่จะไปสู่การสร้างจริงซึ่งท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะถ้าสมมุติว่าอยากก่อสร้างบ้านหรืออะไรต่างๆเนี่ยนอกจากเรารวบรวมหนังสือภาพต่างๆที่ดูแล้วชอบใจเราอาจจะจำลองนะทำเป็นสามมิติลองทำเองก็ได้นะ
ครับ อืม อืม นี่มันจะเห็นภาพมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วบุคคลทั่วไปนะที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานความรู้ทางด้านการออกแบบเนี่ยผมคิดว่าเวลาที่เราดูแปลนที่มันเป็นลักษณะสองมิติดูจากกระดาษเนี่ยบางทีอาจจะงงๆมันเห็นนึกภาพไม่ออกนะ
นะ ครับ นะ โอ้ไม่รู้ว่ามันขนาดเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่ท่านผู้ชมลองดูอันนี้โอ้โหผมว่าเท่มากนี่นะฮะเป็นเหมือนผมได้ไอเดียโอ้โหน้องก็ทำเห็นไหมฮะผนังเห็นไหมฮะเอียงนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นแนวตรงอันนี้ไม่ใช่มามาเอียงตอนผู้รับเหมาทำทำนะฮะ
อืม
<laughs> เอียงตั้งแต่ดีไซน์แล้ว
อืม
มันเหมือนครัวนะท่านผู้ชมนะและตรงนี้เป็นเหมือนห้องทานข้าวในสวนโอ้โหเท่มาก
โอ้โหประมาณนี้นะ
โอ้โห
นี่ดูคล้ายๆมุมมุมหนึ่งที่เป็น showcase อยู่ในงานบ้านและสวนปีนี้เลยนะอาจารย์ก๊อฟ
ผมว่าน่าสนใจเพราะว่าเนี่ยใครนะอยากทำร้านอาหาร
เออ ครับ
ผมว่าครัวเปิดแบบ open แบบนี้นะฮะลองคิดดูฮะพอครัวนะฮะ
อืม
performance ทำอาหารต่างๆมากมาย
โชว์เลยนะโชว์ไปเลย
มีส่วนข้าง ข้างในห้องส่วนข้างนอกทานได้โอ้โห
อื ม
นี่แหละคือไอเดียที่เราเอามาให้ดูใน Talkative
ครับผมก็เป็นศักยภาพทางด้านการออกแบบนะที่เราจะเอามาประยุกต์กับการทำงานกับการประกอบธุรกิจต่างๆ
วันนี้นะ ครับ
ซึ่ง
ครับ
แล้วแต่ว่าทุกท่านจะสร้างสรรค์ขึ้นมาได้เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมลองดูว่าจริง ๆ แล้วนะเราชวนท่านผู้ชมเนี่ยมา Talkative เรื่องราวต่างๆเนี่ยเพื่อบอกท่านผู้ชมว่า
ครับ
Design เพิ่มมูลค่าจริงๆนะฮะแต่ก่อนที่เราจะมาพูดคุยซึ่งประเด็นวันนี้น่าสนใจมากฮะ
อืม อืม
เราจะพาท่านผู้ชมนะฮะย้อนยุคไปด้วยกัน
ประเด็นเรื่องวันนี้นะฮะย้อนยุคอะฮะอืม
ย้อนยุคฮะเรโทรท่านผู้ชม
โอ
แต่ก่อนที่จะไปเรโทรด้วยกันไปดูของสวยๆงามๆกันก่อนดีกว่า
้ ไปดู ไปดูช่วงที่น่าสนใจที่สุดในรายการของเรา
นะไปดูน้องฝ้ายมาอัปเดตข่าวสารทางการออกแบบกันไปดูกันเลยครับ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับฝ้ายในช่วง Design Update ค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพาคุณผู้ชมไปพบกับข่าวสารในแวดวงวงการ Design และอัปเดตส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมทันทีเลยค่ะ และในวันนี้นะคะฝ้ายก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการ reuse recycle นะคะ โดยเฉพาะข่าวแรกที่จะมานำเสนอกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นในเรื่องของขวดพลาสติกนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ โลกของเรามีการใช้พลาสติกกันอย่างแพร่หลาย ใช้ขวดน้ำทั้งวันทุกวัน และที่เหลือจากเศษขวดพลาสติกเหล่านั้นนะคะ ส่วนมากแล้วถ้าไม่นำไป reuse ก็ต้องกลายเป็นขยะของโลกที่ย่อยสลายได้ยากค่ะ ได้มีหลาย ๆ คนนะคะ ได้นำเอาขวดพลาสติกเหล่านั้นไปดัดแปลง เอาไปทำเป็นวัสดุต่างๆ ที่เอาไปกลับไปใช้ใหม่ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ที่จะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ เป็นการแปรรูปนะคะ ฝาขวดพลาสติกเพื่อนำไปใส่เป็นไส้ของ bean bag นั่นเองค่ะ เจ้าของผลงาน Design ในครั้งนี้นะคะ ชื่อว่าบริษัทคาคาม่า Design จากประเทศฮ่องกงนั่นเองค่ะ ซึ่งเขานะคะได้นำเอาฝาขวดพลาสติกเอาไปบดให้ละเอียด แล้วก็เพื่อนำไปเป็นไส้ใน เพื่อเป็นการลดการใช้จากเดิมเนี่ยที่ใช้เป็นเศษพลาสติก หรือว่าเป็นในส่วนของโฟมเม็ดโฟมที่อยู่ด้านในของ bean bag นะคะ ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นฝาขวดพลาสติก เป็นการ reuse อีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งเจ้าเก้าอี้นี้นะคะมีชื่อว่า พี พี Capsule นั่นเองค่ะ ซึ่งกระบวนการในการผลิตนะคะ ได้มีการนำเอาฝาขวดกว่า สี่พัน ชิ้นค่ะ เพื่อเป็นการทำเป็นไส้ของ bean bag หนึ่งตัวด้วยกันนะคะ ส่วนผ้าที่ใช้หุ้มด้านนอกเนี่ยนะคะ ก็ทำมาจากผ้าเส้นใยสังเคราะห์ หรือว่าโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลนั่นเองค่ะ ซึ่งกระบวนการในการทำผ้าโพลีเอสเตอร์เนี่ยนะคะ ก็มีการประหยัดพลังงานมากกว่าการที่ทำผ้าโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของผ้าชนิดนี้นะคะ ก็มีคุณสมบัติในการที่สวยงามค่ะ มันวาวด้วย แล้วก็ไม่ซับเหงื่อ รีดง่าย ไม่หด ไม่ยืด แล้วก็สวยงามสามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ รวมไปถึงมีความแข็งแรงทนทานรองรับน้ำหนักได้ดีอีกด้วยค่ะ ซึ่งกระบวนการเย็บนะคะ ก็ยังได้ใช้กลุ่มสตรีช่างฝีมือท้องถิ่น ภายใต้โครงการ Neighbor Plus Workshop ด้วยนะคะ นอกจากจะได้ Design ของ Bean Bag ที่มี Design สวยเก๋ แล้วก็ทนทานเหมาะแก่การใช้งานแล้วนะคะ ยังเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน ลดขยะลดการใช้พลังงานรวมไปถึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ มาถึงข่าวที่สองนะคะก็ต้องบอกกันได้เลยค่ะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีใครที่ไม่เคยดู YouTube กันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะปกติแล้วเนี่ย YouTube ก็จะขึ้นเป็นในคลิปวิดีโอรายการย้อนหลังต่างๆ หรือว่าจะเป็น เอ็ม วี หนังละครที่ปกติเราได้ดูกัน และปกติแล้วเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่วิดีโอที่เราต้องการจะชม ก็มักจะเห็นเป็นวิดีโอแบบ ad โฆษณาขึ้นมาค่ะ ปกติก็จะมีปุ่มให้เรากดว่ากดข้ามหรือว่า skip นั่นเอง แต่ครั้งนี้ค่ะตำรวจออสซี่เนี่ยได้เผยไอเดียแบบสุดล้ำเลยค่ะ เขาได้ทำแคมเปญนะคะในการตามหาคนหายขึ้นมาค่ะ ซึ่งแคมเปญในครั้งนี้นะคะมีชื่อว่า The Missing Person Pre-roll นั่นเองค่ะ ซึ่งภายในโครงการนี้ก็มีความร่วมมือกันระหว่างตำรวจออสซี่เอง แล้วก็เอเจนซี่ วี เอ็ม แอล ออสเตรเลีย แล้วก็ YouTube นั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะได้ชมวิดีโอต่างๆ ที่เราต้องการจะชมนั้น ทาง YouTube ก็จะมีเป็นคล้ายๆของโฆษณาขึ้นมา แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นรูปแล้วก็ประวัติของผู้ที่สูญหายค่ะ แล้วก็มีปุ่มให้เรากดเลือกนะคะ ว่าเราต้องการที่จะบอกว่าใช่ฉันเคยเห็นคนคนนี้ หรือว่าไม่ฉันไม่เคยพบคนนี้เลยนะคะ ในระยะเวลาเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้นนะคะ The Missing Pre-roll Ad ที่ได้ทำการมานี้เนี่ยมียอดวิวกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคน และรวมไปถึงคนที่ตอบรับกลับมาว่าได้มีการเห็นผู้ที่สูญหายกว่า สองร้อยสามสิบแปด ครั้ง และนี่นะคะก็เป็นผลที่ตำรวจเนี่ยพึงพอใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่ามีส่วนช่วยเป็นอย่างมากในการติดตามคนหายต่อไปค่ะ
Introducing the Missing Persons pre-roll.
Have you seen this missing person? A few seconds of your attention could change a life.
The YouTube skip button was modified to focus the viewer's attention, and the new pre-roll companion banner allowed viewers to find the missing even after they skipped the pre-roll, geo-targeted to the missing person's last known sighting to amplify effectiveness. In five days, over one point two million Australians helped find missing people, with two hundred thirty-eight people clicking Yes, I have so far, providing new information on cold cases. The missing persons pre-roll, making a few unavoidable seconds really count.
โอ้โห ก็เป็นแค่เวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะคะ ที่เราอาจจะสามารถช่วยชีวิตเพื่อนร่วมโลกของเราได้นะคะ เพียงแค่เราสละเวลาแล้วก็ลองดูนะคะว่าบุคคลที่สูญหายเนี่ยเราได้เคยพบเคยเห็นที่ไหนบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้กดไปบอกว่าเราเคยเห็นเราเคยเจอ เขาก็อาจจะให้ใส่ข้อมูลกลับมาค่ะว่าเราเคยเจอบุคคลเหล่านั้นที่ไหนลักษณะท่าทางเป็นยังไงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแคมเปญนี้ก็ดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่อาจจะช่วยให้คนที่เขาสูญหายเนี่ยกลับคืนสู่ครอบครัวที่เขารักได้ค่ะ มาถึงข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เอาใจคนที่ใช้ท้องถนนในเวลายามค่ำคืนกันบ้างค่ะ หลายๆคนนะคะทำงานตั้งแต่เช้ากว่าจะกลับบ้านก็ค่ำมืดดึกดื่น และใช้ทางเท้าในพื้นที่สาธารณะในเวลาค่ำคืน จะเห็นได้ว่าปกติแล้วเนี่ยมีการใช้พลังงานในรูปแบบของไฟฟ้า แล้วก็แสงไฟจากหลอดไฟเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะฝ้ายมีนวัตกรรมอีกหนึ่งนวัตกรรมมานำเสนอกันค่ะ ซึ่งนวัตกรรมนี้นะคะ เป็นการทำทางเดินให้เกิดแสงขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องใช้หลอดไฟเลยนะคะ ซึ่งนวัตกรรมนี้ค่ะเป็นผลงานของบริษัท Protect Surfacing ของประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ ซึ่งผลงานชิ้นนี้นะคะมีชื่อว่า Star Path นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้า Star Path เนี่ยนะคะจะทำหน้าที่เคลือบอยู่บนผิวของท้องถนนหรือว่าทางเดินทางเท้าหรือว่าเป็นทางจักรยาน ในเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็สามารถเปล่งแสงประกายออกมาได้ค่ะ ซึ่งวิธีการทำงานของมันนะคะ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยค่ะ จากเวลากลางวัน เขาก็จะรับแสงจากพลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่ารับแสงจากรังสี ยู วี นั่นเอง และในเวลากลางคืนค่ะ เขาก็จะทำการปล่อยแสงออกมาเป็นประกายระยิบระยับ เวลาเราเดินไปก็จะเห็นลักษณะคล้ายๆ เหมือนเราเนี่ยเดินไปท่ามกลางหมู่ดาวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งผลงานในครั้งนี้นะคะ ก็ได้มีการทดลองค่ะ ได้นำเอามาใช้ที่เมืองเคมบริดจ์แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นการทดสอบใช้เวลาเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นต่อพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ในการทำให้เกิดเป็น Star Path ขึ้นมา และในครั้งนี้นะคะ พอผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เกิดแสงออกมาในเวลาค่ำคืนโดยที่เราไม่ต้องใช้แสงไฟแล้วก็พลังงานไฟฟ้าแต่อย่างใดเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ใช้ถนนหนทางในเวลายามค่ำคืนค่ะ เป็นการประหยัดพลังงานลดการใช้ไฟฟ้า และยังเป็นแนวคิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นแนวคิดแบบ super green แบบรักโลกแบบแท้จริงเลยค่ะ และนี่นะคะก็หมดเวลาของฝ้ายกับ สาม ข่าว Design Update ที่น่าสนใจที่เอามาฝากคุณผู้ชมไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช่วงต่อไปค่ะกลับไปพบกับอาจารย์ได้นะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยฝ้ายต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหน้องฝ้าย
สวยวันสวยคืนนะเนี่ย
ทั้งสวยทั้งเอาเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตแล้วก็ดูกันเพลินไปเลยนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องฝ้ายจริงๆนะเนื้อหาสาระ
อื ม
แน่นจนรู้สึกว่าอยากมาให้มาจัดกับรายการกับผม
อื มทั้งรายการเลยนะฮะอืม
นะแทนอาจารย์แป๋งจริงๆฮะ
เออเหรอฮะ <laughs> ใจเย็นนะ
<laughs> นะเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าผมว่านะฮะ
ครับ
เรามาดูการตกแต่งมาย้อนยุคกัน
มาย้อนยุคกัน อืม
พักกันสักครู่เดียวครับ